สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกโบตั๋นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกโบตั๋นของเราวันนี้นะคะ เป็นดอกไม้เล็กๆ ซึ่งมี 8 กลีบค่ะ สวยงามมากๆเลย ด้านหน้านะคะ เวลาเราดูด้านข้าง และนี่ก็คือด้านหลังค่ะ มาดูริบบิ้นกัน ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นฮอเรียนตา TW ค่ะ เป็นเบอร์ 2 จะใช้เป็นสีโอโรสนะคะ เป็นกากเพชรใส่ค่ะ ตัดออกมา 4 เส้น ความยาวอยู่ที่ 30 เซนติเมตร เตรียมกรรไกรเหรียญบาทแล้วเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง 4 เส้นนะคะ มาตัดปลายให้แหลมทั้ง 2 ด้านแบบนี้ เพื่อสะดวกในการลอดช่องค่ะ ต่อจากนั้นก็จะนำเอาริบบิ้นนะคะ รวบมาให้เท่าๆกัน ด้านนี้เป็นด้านที่มีกากเพชรนะคะ เราก็จะทำการพับลงมาประมาณ 10 เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ จะได้ด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว ตรงนี้เราก็จะพับให้เป็นรอยเลยค่ะ ต่อจากนั้นก็จะมาทำฐานสีกันโดยหยิบริบบิ้นออกมา 2 เส้นนะคะ ให้เส้นด้านที่สั้นอยู่ด้านหน้าแบบนี้ เส้นนี้นะคะเป็นเส้นที่ 1 และเส้นนี้ค่ะเป็นเส้นที่ 2 เราจะเอาเส้นที่ 2 นี้นะคะ คล้องที่เส้นที่ 1 ค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่ 3 ก็จะนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่ 2 แบบนี้ เส้นที่ 4 ค่ะ จะนำมาลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่ 1 นะคะ นี่นะคะ เราก็ลอดไปแบบนี้ จากนั้นก็กางริบบิ้นให้เป็นช่องค่ะ แล้วเอานิ้วล้วงเข้าไปนะคะ หยิบริบบิ้นเส้นที่ 3 ที่อยู่ด้านนอก ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่ 4 แบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็ดันริบบิ้นเข้าไปดึงให้กระชับจะได้ฐาน 4 เรียบร้อย ต่อจากนั้นก็จะนำเอาเหรียญบาทที่เตรียมเอาไว้นะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น ริบบิ้นก็จะเป็นคู่นะคะ มีด้านสั้นและก็ด้านยาว เราจะใช้ด้านบนที่สั้นนะคะ พับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นขวามือพับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนี้พับขึ้นข้างบนค่ะ และเส้นซ้ายมือจะนำมา ลอดช่องตรงนี้นะคะ เป็นการล็อกริบบิ้นค่ะ นี่ค่ะลอดไป แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ ต่อจากนั้นก็จะพลิกริบบิ้นไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านนี้ให้ดูริบบิ้นเส้นที่สั้นทั้ง4ด้านนี้เราจะเก็บไปตามช่องค่ะ โดยเก็บแบบนี้นะคะ นี่ค่ะลอดไป แล้วก็บีบตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ พอทำครบทั้ง4ด้านแล้วเราก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้กัน จะเริ่มต้นจากเส้นด้านบนเป็นเส้นแรกนะคะพับริบบิ้นไปด้านขวามือพับไปด้านหลังนะคะ และก็ทำให้ริบบิ้นเป็น รูปทรงนี้บีบตรงนี้เลยนะคะให้เป็นรอย จากนั้นก็พับลงมาให้ขนานกับตัวสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะปลายจะโค้งไปด้านหลัง แล้วเสียบเข้ากับช่องด้านข้างของเขานี่นะคะ ปลายจะมาทะลุตรงนี้คือด้านบน ทีนี้ดึงค่ะ ก็จะได้เป็นทรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะที่อยู่มุมของสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไปเส้นที่2คือเส้นนี้นะคะพับไปด้านหลังทางขวามือ บีบตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ พับลงมา คงปลายริบบิ้นค่ะไปด้านหลัง เสียบเข้ากับช่องด้านข้างนะคะเดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ พอถึงเส้นที่4นะคะจะกลายเป็นเส้นคู่แบบนี้เราจะนำเอาเส้นที่อยู่ด้านหน้านะคะปัดลงมาด้านล่างแล้วก็พับด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ พอทำครบทั้ง4ด้านนะคะริบบิ้นก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนหมดเลย เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากเส้นซ้ายมือนะคะเส้นนี้เอาหลบลงมาก่อน จะจับเส้นซ้ายมือนะคะไปด้านขวามือและคว่ำปลายลงมาค่ะ เสียบปลายของเขานะคะเข้ากับช่องด้านข้างนี้ นะคะ เสียบไป นี่นะคะปลายจะมาโผล่ตรงนี้เราก็ดึงค่ะ ตรงนี้กดลงไปหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นกลีบประมาณนี้เราจัดทรงเขาเลยนะคะว่าเราอยากได้กลีบประมาณนี้ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำกลีบที่2โดยใช้เส้นเดิมคือเส้นนี้นะคะ ดึงมา ด้านขวามือหรือด้านบนนะคะคว่ำปลายเหมือนเดิมค่ะ แล้วเสียบเข้ากับด้านหลังของกลีบแรกที่เราทำนี่นะคะ เสียบไปด้านหลัง จะผ่านช่องตรงกลางนะคะ คือช่องนี้เห็นไหมคะ ปลายของเขาจะผ่านช่องตรงกลางที่นี้ดันให้ปลายของเขาทะลุลงข้างล่างค่ะ อันนี้อาจจะดันยากนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีแหนบหรือมีอะไรก็สามารถดันได้นี่ค่ะ ปลายของเขาจะโผล่มาด้านนี้เลย แล้วเราก็ดึงค่ะ พอดึงแล้วก็จัดกลีบให้เขาสวยเท่าๆกันค่ะ จะได้เป็นกลีบคู่ในเส้นเดียวนะคะ ขอเรียกว่าคู่ที่1นะคะ ต่อไปเราจะทำคู่ที่2 หันริบบิ้นมาด้านนี้ ปัดตรงนี้ไปซ้ายมือ เอาตัวนี้ปัดลงมา ใช้ซ้ายมือเหมือนเดิมค่ะ ดึงไปขวามือนะคะ และคว่ำปลายลง เสียบเขาเข้าช่องข้างๆนะคะ เหมือนเดิม แต่ตอนนี้ปลายของเขาเราจะให้เขาโผล่ตรงกลาง เห็นไหมคะ พยายามบังคับให้เขาโผล่ขึ้นมาตรงกลาง เพื่อจะได้ทำกลีบถัดไปนี่ค่ะ ดึงเลย ได้กลีบแรกของคู่ที่2นะคะ ต่อไป คือเส้นนี้ ดึงขึ้นไป แล้วคว่ำปลายลงมา เสียบเข้ากับช่องด้านหลังของกลีบ เห็นไหมคะ เสียบเข้าไปนะคะ และปลายของเขาจะทะลุลงไปตรงกลางเป็นช่อง เห็นไหมคะ ดันริบบิ้นลงไปค่ะ ปลายก็จะมาทะลุตรงนี้ที่ดึง ทำไปก็จัดไปด้วยนะคะ ก็จะได้เป็นคู่ที่2แล้ว เห็นไหมคะ จะเป็นกลีบที่ซ้อนกัน เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4คู่เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ดอกไม้8กลีบซ้อนกันแล้วนะคะ ก็จะเป็นดอกโบตั๋นเล็กๆค่ะ เวลาทำก็ให้จัดทรงให้เท่ากันด้วยค่ะ จากนั้นนะคะจะมาเก็บริบบิ้นส่วนที่เกินยาวๆนี้ก็หันหลังค่ะ แล้วก็เสียบไปตามช่องเลยนะคะ เสียบให้ครบทั้ง4ด้านเลย ต่อจากนั้นก็นำเอากรรไกรค่ะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด แล้วเราก็ได้ดอกโบตั๋นนะคะที่ทำด้วยฐาน4แล้วก็เป็นดอกไม้ที่มีกลีบที่ซ้อนกันสวยน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ